ที่เห็นหน้านี้นะครับผมก็คือปั๊มไดโวขนาดท่อออก 3 นิ้วนะครับผมจะ ราคากันนะครับผมของ Limento 710 วัตต์นะครับท่อออก 3 นิ้วตัวนี้นะครับผมรับประกัน 1 ปีเต็มนะครับรับประกัน 1 ปีทุกเงื่อนไขด้วยนะครับผมฟรีหมดนะครับภายใน 1 ปีนะครับราคาอยู่ที่ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับถูกมากๆเลยนะครับตัวต่อมานะครับผมของ Henduro ตัวนี้เป็น 1,100 วัตต์หรือว่า 1.5 แรงม้านะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับผมรับประกัน 1 ปีตามเงื่อนไขนะครับตัวสุดท้ายนะครับใหญ่สุดมีกล่อง control ตัวนี้ขนาด 1,500 วัตต์ครับหรือว่า 2 แรงม้านะครับราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับผมรับประกัน 1 ปีเต็มนะครับผมสเปคของเขาเนี่ยใกล้ๆกันนะครับก็คือสเปคสูงๆประมาณ 9 เมตรถึง 10 เมตรเหมือนกันนะครับปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ 35,000 ลิตรจนถึง 40,000 50,000 ลิตรนะครับผมก็ใกล้ๆกันนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ งบจำกัดนะครับมีแผงอยู่ประมาณ 2 แผงก็แนะนำให้เป็นของ Limento ก็ได้นะครับผมแต่สำหรับลูกค้าที่มีแผง 3 แผงนะครับแล้วอยากได้ปั๊มที่ราคาไม่ได้แพงมากนะครับก็แนะนำเป็น 1,100 ของ Henduro ก็ได้นะครับผมที่เป็นท่อออก 3 นิ้วแต่ถ้าลูกค้ามีงบมากขึ้นนะครับใช้ 3-4 แผงอยากได้กล่อง control ด้วยเพื่อควบคุมการทำงานดูสถานะการทำงานได้นะครับผมก็แนะนำให้เป็นตัว 1,500 วัตต์ตัวนี้นะครับผม